เฮ้ยเฮ้ยมานี่มาเบิ่งผีบ้าเร็ว
อืมวังหันมึงว่าหยังนะ
โอ้ขอโทษได้หลายครับบางหันเมียผมเว้าเล่นซื่อๆครับ
อืมแล้วไป เจ้ครับวังหันลูกน้องเจ้ามันว่าผมแหม
อ๋อวังหันเจก็ได้ยิน
จัดการให้ผมหน่อยได้บ่
แต่ว่ามันก็เว้าถูกมันเด้
ขอบคุณครับ
โอ้ยพ้อนำมึงอีกแล้ว
ครับผม
อันข้อยขอถามแหน่หยังจักหน่อยอย่าจะโกรธเด้อ เจ้านี่โง่กว่าหมาอยู่บ้านข้อยอีกตั่ว
อันหูอยู่ครับ
อันเว้าซื่อซื่อซะข้อยนี่ข้อยเห็นหน้าเจ้าแล้วข้อยรู้สึกว่าข้อยขี้บ่ออกเลยตั่ว คันเป็นไปได้นี่ข้อยสิขี้หม้องนี้เลย คันข้อยขี้เจ้าเช็ดขี้ให้ข้อยได้บ่
หือ
ได้ครับบ่มีปัญหา
ข้อยรู้เลยเจ้ามามื้อนี้บ่มีหยังดอก ข้อยรู้เลยว่าเจ้านี่สิมากู้เงินแม่นบ่
ครับครับแม่นครับ
อันเก่าจะทันได้ใช้เบิดเลยสิมากู้อีกแล้วได้จั่งใด
หืออืออืมอืมอืม
อันที่ผมมามื้อนี้ก็คือผมบอกตรงๆซะผมอะก็สิมากู้เงินอีหลีล่ะครับ
เห็นหน้าก็รู้แล้วกู้อย่างเดียว
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คนป่วยมันก็ป่วยหลายแหน่ฉีดยาก็รักษาบ่ได้ผมก็ว่าสิมากู้จักสองแสนล้านเพราะว่าสิไปซื้อเรือดำน้ำเพิ่มอีกสักห้าลำเพราะว่ายานี่มันต้านทานบ่ได้แล้วใดๆแล้วก็รักษาบ่ได้เลยเงินที่ได้มานี่ก็ซื้อเรือดำน้ำใช้ซะที่เหลือผมก็สิไว้ไปพัฒนาบ้านเมืองคันมันรักษาได้ผมก็สิไปซื้อยาอยู่ดอกแต่ว่ามันฉีดแล้วมันบ่มีผลหยังแล้วผมสิซื้อยามาหาสิแตกหยังเนาะ
โอ้ย มึงนี่บ้าบ่เปลี่ยนเลยเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
อือ อย่ามาอีกเด้อ
มื้อหน้าเงินเบิดพ้อกันใหม่เด้อเจ้
ร้อยละยี่เด้อ
เซาโลด